สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว วันนี้ผมนายฤทธิเดชเม่งเชื้อ นักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับสำหรับสาระความรู้ที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือเมนูกาแฟที่ชื่อว่าลาเต้ครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีขั้นตอนการทำกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของเมนูกาแฟลาเต้นะครับ ก็จะมีกาแฟสกัดนะครับอยู่ที่ 60 ml นมสดนะครับ 60 ml แล้วก็ นมผสมนะครับ 60 ml เช่นเดียวกัน ผสมนั้นนะครับก็จะผสมระหว่างนมข้นจืดนะครับกับนมข้นหวานในอัตราส่วน 1:1 นะครับ ผสมให้เข้ากันก่อนแล้วค่อย นำมาใช้ก็จะทำให้ ลดขั้นตอนในการผสมไปได้นะครับลำดับแรกนะครับเราก็จะเทนมผสมนะครับลงไปในแก้วผสมก่อนนะครับ 60 ml แล้วก็นมสดนะครับอีก 60 ml ครับ แล้วคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เราไปใส่น้ำแข็งใส่แก้ว หลังจากที่เราใส่น้ำแข็งในแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เทนมที่เราผสมไว้ในแก้วผสม วันนี้เราก็จะเสิร์ฟแบบแยกชั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เทกาแฟราดด้านบนได้เลยนะครับ 60 ml นะครับกาแฟ แล้วเราก็ปิดฝานะครับ สำหรับเมนูกาแฟที่ชื่อว่าลาเต้ก็เสร็จเรียบร้อยเพียงแค่นี้นะครับ ก็ง่ายมากๆ ทุกคนสามารถไปลองทำตามกันได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี กดติดตามช่อง YouTube 36 Channel ที่นี่เรียนออนไลน์ และกดติดตามการรับสมัครเรียนได้ที่เพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ